นะ เอ๊ะ ตอนนี้ดรสุชัชวีอยู่ในสายเออซูมเข้ามาแล้วใช่ไหมคะดิฉันเห็นภาพดรกำลังขับรถอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ต้องคุยกับอาจารย์กันหน่อยอ่ะ
นั่งรถครับ นั่งรถมีประชุมครับขับรถก็ไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อ อ๋อนั่งอยู่นะ
นะฮะ
เราเป็นห่วงว่าเอ๊ะขับหรือนั่งนั่งนะคะ
ครับ
งั้นคุยกันได้นะคะ ไปที่ท่านอธิการค่ะ
ใช่ครับพี่กุ้งครับ
ท่านอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ แล้วก็เป็นนายกสภาวิศวกรด้วยนะคะ ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะดรเอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กุ้งครับสวัสดีครับพี่เล็กครับสวัสดีครับท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ที่เคารพทุกท่านนะครับ
อืม
ครับ
อยากจะชวนพี่กุ้งพี่เล็กวันนี้พระจอมเกล้าลาดกระบังมีรถไฟฟ้าที่รับส่งนักศึกษานักเรียนของพระจอมเกล้าลาดกระบังแล้วครับอยากจะชวนมานั่งด้วยกันจะชอบมากนะครับถือเป็นรถไฟฟ้าที่เราทำเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็มีความทันสมัยสามารถควบคุมอะไรต่างๆซึ่งไม่แพ้ต่างประเทศเลยอยากให้มาลองนั่งกันครับ
อืม ค่ะ เรามีนัดกันสัปดาห์หน้าดรเอจะได้ไปถ่ายทำกันเนาะ
ครับ
รู้สึกว่าได้คิวดรเอไว้ก็คือ สิบแปด พฤศจิกายนเอ้ยเออสิบแปด เดือนนี้นะคะ สิบแปด เดือนนี้จะไปเยี่ยมกัน เล่าเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ารถไฟฟ้าของสจลให้ฟังหน่อยสิคะ
วันนี้นะครับต้องยอมรับว่าพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยมีความเข้มแข็งมากโดยเฉพาะวิศวกรรมไฟฟ้าเพราะว่า วิศวกรรมไฟฟ้าของพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ ติดอันดับโลกด้วยนะครับ
อืม
วันนี้เรามุ่งมั่นมากนะครับว่าเราประกาศว่าเราจะต้องสร้าง รถไฟฟ้าครบวงจรในประเทศของเรา
ค่ะ
ซึ่งระบบในการควบคุมเราทำได้ครับเพราะเครื่องมือแพทย์ซับซ้อนกว่าแล้วก็ทำได้มาแล้ว
อืม
นะครับระบบเรื่องของการขับเคลื่อนเราทำได้ นะครับวันนี้ ส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญที่เราต้องผลักดันก็คือเรื่องแบตเตอรี่ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้มีภาคเอกชนที่ตั้งโรงงานสร้างแบตเตอรี่ในประเทศไทยแล้ว
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าวันนี้ทั้งระบบ อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์เราทำได้เองแล้ว
อืม
ระบบการขับเคลื่อนทำได้เองแล้วแบตเตอรี่ทำได้ในเมืองไทยแล้วนะครับ
อืม
และส่วนสุดท้ายคือออกแบบให้สวย
ค่ะ
ให้น่าจับต้องนะครับเหมือนเทสลาเหมือนรถยนต์ที่ขายอยู่ในท้องตลาดที่เป็นรถดังๆเนี่ย
<chuckles>
เหลือเท่านั้นแหละครับถ้าเกิดคนไทยทำให้สวยได้
อ่า
มั่นใจครับ สู้ได้แล้วก็ทำได้ราคาถูกกว่าด้วยครับ
อืม เอ๊ะ แล้วรถยนต์ไฟฟ้าที่สจลทำเนี่ย คือวิ่งจากไหนไปไหนคะ
วันนี้วิ่งรอบสจลครับ ก็จะวิ่งบริการเพราะว่าพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยเรามีทั้ง
อืม
ถนนตัดผ่าน มีทั้งคลองตัดผ่าน
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งรถไฟตัดผ่าน นะครับ
มีมีเครื่องบินบินอยู่ใกล้
ถ้าเกิดจะเดิน มีเครื่องบินวิ่งผ่านด้วยนะครับ
อ๋อฮะ
ๆ ค่ะ
ครบเลย ก็
ค่ะ
พี่กุ้งรู้รู้จริงครับ ก็จะได้ไม่ต้องใช้รถหรือว่าเวลาจะเดินทางจากคณะหนึ่งไปคณะหนึ่งก็จะต้องใช้รถ
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องเลยครับก็จะมีรถไฟฟ้าบริการซึ่งสวยมากเราเรียกว่ายูนิคอร์น
อืม ค่ะ
นะครับ
ชื่อเรียกก็เท่นะฮะ
เหมือนกับ ม้าในเทพนิยายครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ครับกระบวนการในการพัฒนารถไฟฟ้าให้นักศึกษาสจลเขานั่งเนี่ยทำกันมานานหรือยังครับแล้วก็ทั้งหมดที่อาจารย์บอกคือคิดโดยคนไทยสร้างโดยคนไทยคนไทยนั่งด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ พี่เล็กครับท่านผู้ฟังครับไม่น่าเชื่อนะครับ พระจอมเกล้าลาดกระบังได้ริเริ่มยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย มามากกว่าสี่สิบปีครับ
ฮะ
ฟังแล้วน่าตกใจครับ
สี่สิบปี
สี่สิบกว่าปีมีหลักฐานยืนยันครับเพราะนักศึกษาที่ทำในวันนั้นวันนี้เกษียณอายุไปแล้วครับ
เหรอ อืม <laughs>
เป็นจบจบวิศวะไฟฟ้า
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ได้ทุนไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยระดับโลกอย่าง
อืม
Imperial College
ค่ะ
กลับมาเป็นอาจารย์จนเกษียณไปแล้ว สามสี่ ปีครับก็ยังตอนนี้ต่ออายุให้ท่านอยู่
อืม อ๋อ
วันนั้นมีภาพข่าวนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเสด็จพระดำเนินงานลาดกระบังนิทัศน์
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้ว เรามีจักรยานไฟฟ้าที่ลาดกระบัง เรามี Magnetic Levitation ก็คือต้นแบบของรถไฟความเร็วสูงสุดที่ลอยได้
ค่ะ
ครับ
ที่ลาดกระบัง
ค่ะ
โดยมีนักศึกษาบนฐานแล้วก็ยกให้ดูเลยว่าลอยได้จริงๆเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วครับมหัศจรรย์ไหมครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศไทยไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจนทำให้คนเก่งเนี่ยเกษียณนะครับไปหลายรุ่นแล้วแต่วันนี้เราไม่ยอมครับ
ค่ะ
อะไรที่เราทำได้เองเราทำเลย
ค่ะ
เนี่ยแหละครับก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าวันนี้เรากลับเข้ามาสู้แล้วและเราก็จะไม่ยอมให้เทคโนโลยีรถไฟฟ้าที่กำลังจะเกิดขึ้นคนไทยต้องจ่ายเงินไปซื้อจากอเมริกาไปซื้อจากญี่ปุ่นไปซื้อจากยุโรปหรือแม้กระทั่งจากจีนวันนี้เราประกาศแล้วครับทุบโต๊ะว่าใครจะว่ายังไงไม่สนที่พระจอมเกล้าลาดกระบังเราทำให้เห็นทำให้ดูเลยว่าเราทำได้ครบวงจรจริงๆครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะดรเอคะขอความรู้หน่อยว่าตัวรถรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยความสำคัญของมันหรือต้นทุนที่สูงของมันเนี่ยก็คือเรื่องของระบบแบตเตอรี่ตัวที่ล่าสุดเทคโนโลยีล่าสุดที่สจลวิจัยคิดค้นมาเนี่ยแบตเตอรี่เป็นประเภทไหนแล้วต้นทุนเป็นยังไงคะ อาจารย์ขับรถอยู่นั่งรถอยู่สัญญาณอาจจะหายไปไหมคะ
ครับอยู่ระหว่างติดต่อนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เอสุชัชวีก็เน้นย้ำนะครับน่าสนใจทีเดียวตอนนี้ต้องให้โอกาสกับนักวิชาการไทยและคนไทยที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยได้ผลักดันให้คนไทยได้ใช้นวัตกรรมเอาเมื่อสักครู่ครับพี่กุ้งสร้อยฟ้าถามถึงเรื่องตัวแบตเตอรี่เทคโนโลยีใช่ไหมครับครับ
ใช่ ว่าตอนนี้เราใช้เทคโนโลยีอะไรแล้วก็ต้นทุนเป็นยังไงคะ
ต้องพูดให้ชัดเจนนะครับว่า ในเบื้องต้นคนไทยทุกคนเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าแบตเตอรี่เนี่ยเป็น อะไรที่คนไทยยังทำไม่ได้หรือเป็นอะไรที่เป็นหัวใจแน่ดีจริงครับ เพราะว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จก็ช้าหนักก็หนักใหญ่ก็ใหญ่แต่วันนี้มันไม่เหมือนกันแล้วครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกให้ชัดๆตรงนี้นะครับว่าสำคัญทุกองค์ประกอบครับ
อืม
รถเทสลาเนี่ย นะครับเขาสามารถเหมือนกับโทรศัพท์มือถือที่ท่านกำลัง ใช้อยู่ปัจจุบันได้ก็คือสามารถอัปเดตได้ทุกวัน
อืม
วันนี้รถไฟฟ้ามันไม่คือไม่ใช่รถไฟฟ้าครับมันคือโทรศัพท์มือถือที่มีล้อเท่านั้นเองครับ
อืม
ให้คิดว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่มีล้อ สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้นะครับ
อ๋อ
สามารถ พัฒนาตัวเองได้ทุกวันทุกวันเรียนรู้ได้ทุกวันทุกวันเหมือนโทรศัพท์มือถือ ตรงนี้ความท้าทายไม่ใช่แบตเตอรี่อีกต่อไปแล้วยังมีบ้างแต่ไม่เหมือนเมื่อ
อืม ค่ะ
สองสาม ปีที่แล้ว วันนี้ความท้าทายที่สุดก็คือระบบซอฟต์แวร์ในการที่จะเรียนรู้คนขับเวลาขับรถแบบไหนเส้นทางเดินทางปัจจุบันเป็นถนนเรียบแบบมอเตอร์เวย์ไหมหรือเป็นถนนขรุขระไหมจะใช้งานในไร่ในสวนไหมตรงนี้เป็นความท้าทายที่สุดคือเรื่องซอฟต์แวร์
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งคนไทยยัง ต้องยอมรับว่ายังต้องตามต่างประเทศอีกเยอะแบตเตอรี่มีเงินก็ซื้อได้ครับพี่กุ้ง
อืม
แต่ระบบซอฟต์แวร์มันเป็นเคล็ดลับทางมันสมองของคนของแต่ละชนชาติของแต่ละบริษัทวันนี้แหละครับที่พระจอมเกล้าลาดกระบังซึ่งเราร่วมมือกับมหาวิทยาลัยระดับโลกกำลังจะเข้าไปต่อสู้ในระบบซอฟต์แวร์ซึ่งถ้าเกิดทำได้แบบนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับไม่ใช่แค่แบตเตอรี่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม คือ ซอฟต์แวร์เนี่ย
ครับ
คือซอฟต์แวร์เนี่ยมันมากกว่ายานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นในอดีตที่ผ่านมาแล้วมันจะคือการพัฒนาการเรียนรู้พฤติกรรมของของผู้ใช้งานด้วย
ครับ แล้วตอนนี้สจลให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนที่ทำเรื่องซอฟต์แวร์สำหรับพลังงานไฟเอ่อรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหน ส่งเขาไปดูงานให้ทุนหรือว่าให้การสนับสนุนเขายังไงบ้างครับ
เราพยายามครับพี่เล็กท่านผู้ฟังครับนี่คือจุดอ่อนของประเทศไทยเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยมีคน เขียนโปรแกรมเราซื้อสำเร็จ
อืม
ซื้อสำเร็จจนเป็นนิสัยสุดท้ายแล้วก็เป็นทาสเขาอย่างนี้แหละครับ โปรแกรมที่เราใช้คุยกันเราก็ต้องใช้จากต่างประเทศใช่ไหมครับซูม วันนี้ต้องยอมรับว่าทำอย่างไรก็ไม่ทันวิธีการที่ดีที่สุดก็คือดึงคนเก่งมาอยู่กับเราครับ ที่พระจอมเกล้าลาดกระบังครับเราดึงคนที่เก่งซอฟต์แวร์มากที่สุดโดยเฉพาะทางด้านวิศวะคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ
อืม
เอ ไอ Carnegie Mellon วันนี้มาอยู่กับลาดกระบังเป็นที่เดียวของเอเชียและแปซิฟิกเรากระโดดขี่คอยักษ์เลยครับ
อือหือ
เพราะ จะไปสู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ไม่รู้ชาตินี้จะตามทันหรือเปล่าไม่ง่ายแต่ขี่คอยักษ์แล้วคราวนี้คนละเรื่องแล้วครับ
อืม
เราได้เรียนรู้จากเขาทำให้เราสามารถเขียนซอฟต์แวร์ที่จะสามารถควบคุมรถไฟฟ้า
ค่ะ
และให้รถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนได้ตัวเองครับ
เออ
ในอนาคตเราไม่ต้องใช้คนขับ
ดรเอ อ่า
พี่เล็กพี่กุ้งท่านผู้ฟังก็คุยกับผมแบบนี้ได้ผ่าน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า และให้รถวิ่งไปได้เรามุ่งไปถึงขนาดนั้นแล้วครับ
อืม ค่ะ คงต้องขออนุญาตเร็วๆนี้นะจะได้ไปถ่ายทำรถยนต์ไฟฟ้าของสจลอาจารย์ดรเอพูดซะอยากเห็นอยากจะนั่งแล้วแหละ
ฮะ
มาเลยครับ
อาจารย์ครับ นอกจากตัวรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยเราจะเห็นอะไรใหม่ๆจากทีมวิศวะไฟฟ้าของสจลอีกไหมครับ
แน่นอนครับ ยังมีอะไรที่จะต้องบอกในรายการนี้เป็นรายการแรกๆนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็คือทีมวิศวะไฟฟ้าวันนี้ ทำเครื่องสร้างออกซิเจนนะครับ เครื่อง ช่วยหายใจเราทำแล้ว เครื่องจ่ายออกซิเจนทำแล้วแต่ว่าถังออกซิเจนยังต้องไปหาถังแล้วถังอีกขึ้นมา
อืม ค่ะ
วันนี้เรากำจัดข้อนั้นได้แล้วครับก็คือเราจะสร้างออกซิเจนจากอากาศได้เลยตรงนี้แหละครับถือเป็นความสำเร็จ ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะว่าแล้วเกิดขึ้นแล้วครับเรายังไม่ได้แถลงข่าวอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองครับ
ค่ะ สร้างออกซิเจนในอากาศได้เลยแปลว่ามันไม่ต้องไปเก็บใส่ถังมันอยู่ในอากาศแล้วมันจะมาให้มาให้เราหายใจได้เลยเหรอคะ
ออกซิเจนในอากาศเนี่ย มันมีอากาศเนี่ยมันมีไนโตรเจนมากกว่านะครับพี่กุ้ง
ค่ะ
อ๋อฮะ
เราต้องการออกซิเจนบริสุทธิ์เราต้องสกัดอากาศ
อืม
มาเป็นออกซิเจนบริสุทธิ์
ค่ะ
ตรงนี้เครื่องสกัดยังต้องซื้อจากต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเป็นที่แรกครับที่เราสามารถสกัดออกซิเจนจาก
ค่ะ
จากอากาศได้แล้วจ่ายตรงเข้าเครื่องช่วยหายใจเครื่องจ่ายออกซิเจน
อืม อืม
high flow ที่สจลทำโดยไม่ต้องขนถังมาสลับไปสลับมาที่มีความยากลำบากแก่พี่น้องประชาชน
อืม
ในวันนี้ครับ
อันนี้เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับพี่กุ้ง
เอางั้นเป็นชิ้นที่สามที่จะจองจองขอจองไปดูแล้วไปถ่ายทำรายการ
ครับภูมิใจมากครับอันนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับ
อืม น่าสนใจ ค่ะ
เป็นงานที่ท้าทายมากๆ
อาจารย์มีคำถามจากท่านผู้ฟังถามมาน่าสนใจเดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณนพดลถามว่ารถรถยนต์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าได้ไหมโดยที่ไม่ต้องไปซื้อคันใหม่เนี่ยสจลได้คิดค้นวิจัยเรื่องนี้ไหมคะ
<laughs> ครับ
โอ้ ทำได้ครับเอารถมาสิครับทำให้ได้เลยอาจารย์คนที่คิดเนี่ยเขาสะสมรถรถโฟล์กเต่ารถเก่าๆเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาก็ไปซื้อรถโฟล์กเต่าไม่แพงเอาเครื่องออกแล้วก็ใช้ไฟฟ้าเข้ามา ก็เปลี่ยนจากพลังงานสันดาปภายในดูดอัดระเบิดคายเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วก็จ่ายตรงไปที่มอเตอร์มอเตอร์ก็ไปขับเพลา
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้เลยครับแต่รถไฟฟ้ามันไม่ใช่แค่นั้นไงครับ
อืม ค่ะ
แค่นั้นลาดกระบังทำได้มาสี่สิบกว่าปีแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบ
ค่ะ
แต่รถพลังงานไฟฟ้ามันต้องอำนวยความสะดวกในการชาร์จแบตเตอรี่
ค่ะ
ในการควบคุมให้ง่ายให้เหมาะสมกับพฤติกรรมของคนขับไอ้ตรงนี้แหละคือหัวใจครับถ้าเกิดเท่านั้นถ้าเราลดมาให้เลยครับเราทำให้ได้ทันทีครับ
อืม อืม
ฮะอาจารย์มองบทบาทของรถยนต์ไฟฟ้ามองไปข้างหน้าด้วยกันเนี่ยครับเราจะเห็นวิ่งกันเต็มถนนประเทศไทยเมื่อไหร่ดีฮะ
แน่นอนครับ ตอนนี้ก็คือเรื่องภาษีครับพี่เล็ก เมื่อไหร่ภาษีถูกคนก็ซื้อใช่ไหมครับ
อืมค่ะก็
พี่เล็กก็ซื้อ
ภาครัฐบอกว่าเดี๋ยวจะประกาศเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะ
นะครับ ครับ ภาษีถูกน้ำมันแพงเมื่อไหร่รถไฟฟ้าเกิดครับ แต่ว่า
อืม
มันก็ไม่ มันก็ซื้อเทสลาเมอร์เซเดสก็กำลังจะออกมาแล้ว รถเบนซ์
ค่ะ
พวกตระกูล E ต่างๆนะครับ บี เอ็ม นะครับ ค่ายจีนนี่ก็จะมาราขายราคาแบบ สี่ห้าแสนอย่างเนี้ยประเทศไทยเสร็จสิครับ
อืม
สุดท้ายก็เป็นทาสต่างชาติอีก จุดเริ่มต้นที่จะเกิดขึ้นคือรัฐบาลหน่วยงานของรัฐ
อืม
ต้องซื้อรถไฟฟ้าที่ผลิตในเมืองไทยก็มาใช้ในราชการตรงนี้ทำให้อัตราการซื้อมันเยอะ
ค่ะ อืม
สุดท้ายแล้วจำนวนมันมากมันก็ถูกทำให้คนอย่างพี่เล็กพี่กุ้งผมและท่านผู้ฟังสามารถซื้อรถไฟฟ้าได้ถูกลง โดยเฉพาะรถไฟฟ้าที่ผลิตในเมืองไทย
อืม ค่ะ
ต้องให้รัฐบาลเริ่มก่อนครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วดรเอคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะศาสตราจารย์ดรสุชัชวีร์นะคะอธิการบดี เอ่อสจลนะคะอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาด